สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์อีกแล้วนะคะ เจอลูกปัดที่ไหนนะคะ เจอมิตซูบิชิตอนเดียวที่นั่นนะคะ ส่งมอบถึงหน้าบ้านอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราส่งมอบถึงในบ้านนะคะ เกือบจะถึงข้างในละ จะบอกก่อนว่าตอนนี้ลูกค้าไม่อยู่บ้านนะคะ ประตูลูกค้าบอกว่าเปิดเข้ามาเองได้เลยค่ะ เหมือนทำเหมือนบ้านตัวเองเลยอะเปิดประตูเข้ามาด้านโน้นนะคะ แล้วก็ <laughs> นู่นอะ เราก็ขับรถจอดเข้ามา ตอนนี้บ้านก็ไม่มีใครอยู่ปัดอยู่บ้านลูกค้า เปรียบเสมือนบ้านตัวเองอีกแล้ว <laughs> อ่ะ ระหว่างรอนะคะ รอลูกค้าลูกปัดจะพามาดู รถคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้ แต่งแค่หนึ่งวัน ลูกค้าจากอ่าปราจีนนะคะ ขับรถไปหาปัดที่โชว์รูม รู้มาจากช่องทาง YouTube นั่นเองนะคะ แล้วก็ขับไปหาที่โชว์รูมคุยกันแป๊บเดียวค่ะ สรุปของแต่ง แล้วก็จองซื้อสดแต่งรถหนึ่งวัน เมื่อวานแต่งเสร็จแล้ววันนี้เอามาส่งมอบเลยนะคะ ไวมากไวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะว่าลูกปัดบอกแล้วว่าซื้อรถกับลูกปัดนะคะ ลูกค้าอยากได้ไวแค่ไหนอยากได้อะไรแบบไหนขอให้บอกอย่างเดียวจัดให้ได้ทุกอย่างค่ะ ลูกค้าบอกปัดทำให้ได้ไหมแต่งรถวันเดียวทำได้สบายเรียบร้อยนะคะ นี่อ่ะมาดูกันค่ะว่าคันนี้เราแต่งอะไรบ้างนะคะ ก็คันนี้ลูกค้าเน้นเบาๆ อยากได้ชุดกันชนหน้าเดิม เพราะว่ามันดูคลาสสิกดูดีอ่าดูดีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เปลี่ยนกันชนหน้าเป็นชุดกันชนเต็มนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือใส่เป็นกันชนกันแบบว่ากันชนจริงๆ เผื่อไปกระแทกเผื่อไปอะไรเงี้ยค่ะ จะได้ไม่โดนตัวรถนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่ชอบความอลังการมาก ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ไม่อลังการมากแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้มีไฟ เขาเรียกไฟ daylight ใช่ป่ะ แล้วก็ชุดห่วง มันอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากถึงขั้นลากได้หลาย ๆ ตันนะคะ ไม่แนะนำให้ลากแนะนำให้เป็นกันชนอย่างเดียวค่ะ อ่า แล้วก็ตัวอักษรโลโก้อะไรเงี้ยค่ะ ลูกปัดใส่ให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าใส่ยางใหญ่ ๆ เลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ติดอ่ะ อันนี้ปัดไม่ได้ยก อันนี้ใส่ยาง สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้เป็นยาง Maxxis ถ้ายางดอกบ้างๆแบบนี้ค่ะ ตัว เจ็ดห้า มันจะอ้วนๆ ถ้าตัว เจ็ดสิบ มันก็จะบางกว่านี้นิดนึง ถ้าเป็น เจ็ดสิบ นะเราไม่ต้องยก แต่ตัวนี้มันเป็น เจ็ดห้า พอใส่มา แบบเลี้ยวสุดๆอ่ะมันก็ติดแกะๆนะคะ เดี๋ยวต้องให้ลูกค้าไปอาจจะไป ยกสักสองนิ้วสักนิ้วนึงยกรองก้อนก็ได้ค่ะ ก็พอแล้ว แล้วก็ตัวนี้มากับแม็กลูกค้าบอกว่าลูกปัดเลือกลายแม็กให้พี่เลย ปัดเลือกเลย ปัดเลือกเลย ปัดก็เลือกลายนี้ให้ เพราะว่ามันเป็นสีดำตัดเงานะคะ อยากให้มันดูละมุนดู smooth นะคะ ก็สวยจริง เนี่ยสวยมากนะคะ ดูออฟโรดแล้วก็ใช้งานแบบแข็งแรงจริงค่ะ อันนี้แข็งแรงพอสมควรเลย ใช้งานได้นะคะ แล้วก็ติดหมุดล้อซุ้มล้อให้เรียบร้อยนะคะ หมุดสีดำแบบนี้ บันไดข้างเหล็กตะแกรงแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองลูกปัดขับมาเองวันนี้ขับมาส่ง เกียร์ออโต้ข้างในกว้างขวางมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันมาก ประหยัดมากจริงๆนะ แล้วก็ขับนุ่มนวลขึ้นเยอะนะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะคันนี้แล้วก็ ตัวนี้เมื่อคลิปที่แล้วที่ไปส่งชุมพรนะคะได้สารภาพไปว่าติด roll bar ผิด กลายเป็นว่าลูกค้าหลายๆท่านชอบปัดบอกแล้วว่าอันนี้สวยจริงอยู่กับตัวรถนะคะตัวนี้เป็น roll bar ทรงปืนของ Outlander นะคะยาวสุดขอบกระบะแบบนี้เลย สำหรับพี่ๆที่ต้องการอ่ากันอ่าเขาเรียกว่า roll bar ทรงปืนยาวๆแบบนี้ ก็ดูดีนะอุ้ยอุ้ยน้องหมามาเต็มเลย <laughs> อะไรอ่ะจะเข้าบ้านเหรอ เราหรือเราลืมปิดประตูรั้วหรือยังไงหรือเขาเป็นเจ้าถิ่นแถวนี้ อะไรลูกพี่เยอะมากเลยอ่ะ ฮะ เยอะมากเลยแต่เขาเป็นมิตรนะเขาถ้าหมามันสั่นหางงี้คือมันเป็นมิตรใช่ไหม เอออย่ากัดนะ อ่ะแล้วก็ <laughs> ลงทรงปืนดียังไงนะคะ roll bar ตัวนี้มันมีตัวนู้นนะคะมันมีไฟถอยให้แล้วก็มีไฟเบรกด้านด้านบนให้นะคะ มันจะพิเศษตรงนี้ นี่เวลาเราใส่เกียร์ถอยอะค่ะมันก็จะมีไฟถอยตรงดวงเล็กๆแล้วก็ถ้าเกิดเราแตะเบรกไฟเบรกก็จะทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ชุดกันชนท้ายตัวนี้ลูกค้าก็บอกว่าเอารุ่นนี้ก็ได้ซึ่งปัดบอกแล้วว่าชุดรายการของแต่งอะค่ะมันมีของแต่งแบบเยอะมากเยอะหลายรายการสุดท้ายลูกค้าก็เลือกเป็นสีนี้เหมือนเดิมสีเทาดำเพราะว่าปัดพาลูกพาลูกค้าขับไปดูในสต็อกไปดูทุกสีแล้วรถเรียงกันให้ดูเลยค่ะว่าชอบสีไหนสีนี้ลูกค้าบอกว่าสีนี้โอเคเลยพี่ๆที่ชอบรถสีอะไรก็สามารถเลือกได้เลยแต่สีนี้มันดูแลง่ายแหละมันก็ ก็สวยสีเทาดำสีดำสีบรอนซ์เงินและสีขาวนะคะ นี่เจ้าของบ้านมาแล้วมั้ง <laughs> อ่ะแล้วก็ตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะคะลูกค้าบอกว่าให้ลูกปัดเลือกลายให้เหมือนกันลูกปัดก็สาดลายโคนด้านท้ายให้นิดหน่อยลูกค้าบอกไม่ต้องการได้ลายเยอะๆขอแค่เป็นแบบ ดูเท่ๆก็เลยใส่ลายที่หนึ่งให้นะคะลายประมาณนี้ โอเคแล้วก็ขอบพระคุณนะคะลูกค้ายังไม่มาขอบคุณลูกค้าขอบคุณนะคะสำหรับการแบบนี่ไงมาแล้วแน่เลย ใช่ไหมซื้อคำสำหรับการซื้อสดวันเดียวตัดสินใจห้านาทีเราจะโดนตากล้องอีกแล้ว เนี่ยเท่มากเลย เอ่อเขาใช้ออฟโรดอยู่แล้วลูกค้าใช้ออฟโรดอยู่แล้วนะคะก็เลยต้องการซื้อออฟโรดสำหรับการที่ใช้เวลาคุยประมาณไม่ถึงห้านาทีซื้อสดแล้วแต่งรถหนึ่งวันแล้วส่งมอบเลยเป็นอะไรที่รวดเร็วมากนะคะจนเซลล์ตกใจนะคะตกใจ สวัสดีค่ะ หนูเปิดประตูบ้านเข้ามาเหมือนบ้านหนูเลยอะ <laughs> ค่ะเปิดเองอะไรเองกำลังรีวิวเลยนี่นะคะเจ้าของรถตัวจริงมาแล้วนะคะสวยนะคะ
ไม่รู้อ่ะ สวยสวย
อันนี้สดๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นัดกันนะสวยไหมคะ
สวยครับผม
นี่ล้อแม็กเป็นไงพี่
โอเคโอเค
ยางเป็นไง อ้วน
จำ
อ้วนเหมือนหนูเลย
โอ้ถูกใจมากเลย
ถูกใจไหมคะ
อือฮึ
กันชน สวยไหม
สวย จำจำจำสวยมากสวยมาก
สวยมาก สวย
นึกว่ามันจะเป็นเป็นทรงนี้ไง
อะไรนะคะ
นึกว่ามันไม่ไม่ใช่ทรงนี้ไงทีแรก
ทรง อีกทรงหนึ่งใช่ไหมคะ อันนั้นแบบตรงตามปกไหมคะ
ตรงตรง
เอ๊พี่แล้วสติกเกอร์หล่อไหม
สวย
สวย เห็นปะสวยแล้วสวยอีกบอกแล้วสวยของแท้
ของใหม่มันสวยอยู่แล้วนะ โอ้ยเท่าแก่ก็
เนี่ย roll bar สวยไหม
ฮะ
roll bar สวยไหม เนี่ย
สวย
สวยปะสวยเนาะ
โอเคเลย
ข้างในกว้างขวางนะคะ แล้วสติกเกอร์สวยไหมคะ หนูเลือกให้
โอเค
ลายโคลน
โอเคโอเค
อ่า เป็นไง บอกแล้วนะคะว่าลูกเวลาลูกค้าเห็นรถที่แต่งเสร็จแล้วค่ะ คือจะว้าว มันมันมันจะต่างกับตอนยังไม่แต่งเนาะคนละแบบเลยอะ
ใช่ ถ้าเดิมๆมันจะ ไม่สวย
<laughs> พี่ซื้อรถกับหนูส่งเร็วปะ เร็วทันใจไหมวันเดียว หนูบอกแล้ววันเดียวเมื่อวานมาได้มาแล้วนะ
เมื่อวานนี่เหรอ
ใช่ เสร็จเมื่อวานค่ะ
ทีแรกก็เขาก็ว่างั้นแหละ เขากลัวมันดึกไง
ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ซื้อรถกับลูกปัดไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้มีไฟเบรกไฟถอยให้ด้วยนะคะ
เหรอ
ใช่ เวลาพี่ใส่เกียร์ถอยไฟมันก็จะขึ้นด้านนั้น
อืม
แล้วก็แตะเบรกไฟเบรกก็จะขึ้น
อือฮึ
ค่ะ
โอเค ตายเท่าแก่เท่าแก่เข้ามายัง
ยังเลยค่ะ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เขาบอกให้หนูเข้ามาในบ้านเลย
โทรคุยกันยัง
ใช่ หนูก็เลยเปิดประตูเข้ามาเลย
โอเค โอ้
<laughs> สวยถูกใจเนอะไงวันนี้ลูกปัดขอฝากคลิปนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็
ไม่แน่เดี๋ยวอาจโทรสั่งอีกคัน
โทรสั่งอีกเห็นไหมจะได้ลูกค้าเพิ่มอีก จะโทรสั่งอีก ทีนี้ไม่ต้องไปหาหนูถึงโชว์รูมแล้ว โทรสั่งหนูได้เลยเดี๋ยวหนูเอามาส่งมอบให้เหมือนเดิมนะคะ
โอเค
สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจซื้อรถกับลูกปัดนะคะ โทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด หก ค่ะ หรือจะเข้าไปที่โชว์รูมไปทดลองขับแล้วก็ไปเลือกสีรถที่โชว์รูมได้เลยนะคะ โชว์รูมอยู่ที่รามอินทราค่ะ ติดกับห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่ทั่วประเทศนะคะ ลูกปัดมีบริการส่งฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แล้วก็ โทร add ไลน์เข้ามาหรือว่าจะติดตามทุกช่องทางได้หมดเลยนะคะ วันนี้ปัดขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แล้วมารถอะไรกัน